ฮะ สุ่มอะไรเนี่ย ลองสุ่มดีกว่าเผื่อได้เวลาชีวิตเยอะ
ยินดีด้วยคุณได้ เวลาชีวิต 3 วัน
ฮะ ได้แค่3 วันเองหรอเนี่ย ไปบอกเพื่อนในกลุ่มดีกว่า
ฮืออ
เออ เราเข้ามาขัดหรือเปล่า
ขัดสิเธอก็เห็นอยู่ นี่ว่า พลอยใส กำลังร้องไห้อยู่อ่ะ
เราขอโทษ
พอเลิกทะเลาะกันได้แล้ว เรามาบอกกันดีกว่า ว่าใครได้เวลาชีวิต กี่วัน
โอ
โอ
โอเค
เค
เค
เราได้ 95 ปี
ผมได้90 ปี
เราได้
เราได้ 1 สัปดาห์
นี่พลอยใส เธอจะพูดแทรก แอร์ทำไมอะ
เราขอโทษ
เธอต่อเลยแอร์
เราได้3 วัน
มันโกหก เพราะว่ามันอยากให้ พวกแกไปสนใจมันมากกว่า
จริงเหรอแอร์
ไม่จริงเราได้3 วันจริงๆ
นี่แอร์ ไปคุยกับฉันส่วนตัวหน่อย
อ่ะ ได้สิ มีอะไรหรอ
เธอรู้ไหมว่าที่จริงแล้วฉัน ไม่ได้มีเวลา1 สัปดาห์หรอก ฉันก็แค่โกหกเพื่อที่จะให้ไอ้พวกนั้น มาสนใจฉันแทนที่จะสนใจเธอ จริงๆแล้วฉันมี เวลาชีวิต85 ปี แล้วก็ถ้าเธอไปบอก พวกนั้นนะเธอเจอดีแน่
รอนานไหม
นานสิ
นานสิ
ทุกคนตอนนี้มันดึกแล้ว ฉันขอไปนอนก่อนนะ
เออ
มีอะไรเหรอแอร์
มีไรหรอ
คือว่าเรามีอะไรจะให้ฟังด้วย
อะไรเหรอ
อะไรหรอ
พวกเราไม่คิดเลยนะเนี่ย ว่าพลอยใสจะเป็นแบบนี้ เราขอโทษนะแอร์
เราก็ขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอก
ว่าแต่เธอได้3 วัน จริงเหรอ
จริงสิ
เดี๋ยวเราแบ่งเวลาชีวิตให้เธอนะ
เราด้วย
เราขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับพลอยใสพรุ่งนี้นะ
โอเค
โอเค
ฝันดีนะ
ฝันดี
ฝันดี
ตื่นแล้วหรอไทเกอร์
อืม
ตื่นกันแล้วหรอ
ใช่
เธออย่าลืมบอกพลอยใสด้วยนะ
เราไม่ลืมหรอก
โอเค
มาพอดีเลย
อะไรหรอ
ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยนะ พวกเรารู้ความจริงหมดแล้ว
ว่าอะไรหรอ
ก็ที่เธอโกหกพวกเราไง
ฉันโกหกอะไรพวกเธอ
ก็เรื่องที่เธอ มีเวลาชีวิต 85 ปีไง
เธอจะโกหกพวกเราทำไม
เราก็แค่อยากให้ มีคนสนใจเราบ้าง เราขอโทษนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
เราขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก